สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกๆคนเลยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะซึ่งนักเรียนเนี่ยเห็นหัวข้อแล้วการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนักเรียนคิดว่ามันเป็นการต่อแบบไหนนะน่าจะนักเรียนคิดว่าหลอดเพิ่มขึ้นหรือว่าเซลล์ไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นอ่ะคำตอบก็คือ เซลล์ไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาทำนะคะอ่ะเรามาทบทวนการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายก่อนนะคะจากชั่วโมงที่แล้ววงจรไฟฟ้าประกอบไปด้วยกี่ส่วนนักเรียนประกอบไปด้วยสามส่วนคืออะไรเอ่ยเซลล์ไฟฟ้าสายไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ก็คือภาพการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะแล้วฝั่งนี้ก็คือแผนภาพการต่อวงจรไฟฟ้าโดยใช้สัญลักษณ์ แผนภาพกับภาพไม่เหมือนกันนะคะเรียนอ่ะ นักเรียนดูแผนภาพรูปนี้กับแผนภาพรูปนี้ต่างกันยังไงเอ่ยทำไม ทำไมฝั่งนี้น่ะเขียนขั้วบวกขั้วลบแล้วทำไมรูปนี้เขียนขั้วลบขั้วบวกแล้วแล้วรูปนี้อ่ะถูกหรือผิดนักเรียนถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะเพราะว่าคุณครูเนี่ยสอนว่ากระแสไฟเนี่ยจะไหลออกจากขั้วบวกไปยังขั้วลบเสมอนะคะดังนั้นฝั่งนี้ของเขาเป็นลบฝั่งนี้เป็นบวกนะคะขีดยาวจะแทนขั้วบวกนะคะกระแสไฟของเขาเนี่ยไหลออกจากทางขั้วบวกเนี่ยก็คือถูกต้องแล้วนะคะ เวลาทำข้อสอบนะคะถ้าเขามีแผนภาพแบบนี้มาให้นะคะเขาจะอาจจะหลอกนักเรียนก็ได้นะคะทำขั้วเป็นลบกับบวกแล้วแล้วถามนักเรียนว่าทิศทางการไหลของกระแสเนี่ยไหลไปทางไหนนะคะให้นักเรียนดูด้วยว่าฝั่งไหนเป็นขั้วบวกฝั่งไหนเป็นขั้วลบนะคะให้จำไว้เสมอว่ากระแสจะไหลจากขั้วบวกไปยังขั้วลบเสมอนะคะรูปนี้เนี่ยก็คือจะไหลมา นักเรียนคิดว่ามันจะไหลไปทางซ้ายมือหรือว่าทางขวามือนักเรียนคำตอบก็คือต้องไหลมาทางขั้วบวกใช่ไหมเนี่ยขีดยาวใช่ไหมก็คือ อ่าแบบนี้นะคะ ส่วนรูปด้านบนเนี่ยคือเป็นอะไรเรียนเป็นวงจรเปิดเพราะว่าเขายกสวิตช์ขึ้นนะคะวงจรเปิดกระแสไฟไหลไม่ครบนะคะทำให้เป็นไงหลอดไฟดับส่วนอีกรูปหนึ่งก็คือวงจรปิดนะคะเขายกสวิตช์ลงนะคะทำให้กระแสไฟเนี่ยไหลได้ครบวงจรนะคะก็คือทำให้หลอดไฟติดนะคะ ถามว่ากระแสไฟไหลไปไหลจากทางไหนไปทางไหนเนี่ยก็คือจากขั้วบวกก็คือฝั่งนี้ใช่ไหมอ่าไหลเข้าไปฝั่งนี้แล้วกลับมาที่ขั้วลบนะคะ อ่าเรามาทบทวนสัญลักษณ์ไฟฟ้านิดนึงนะคะเดี๋ยวนักเรียนลืมให้นักเรียนนะคะจดจดหน้านี้นะคะลงใน สมุดนักเรียนด้วยนะคะอ่ะลอกลงไปเลยนะคะก็คือ รูปนี้คือเซลล์ไฟฟ้าอ่ะเซลล์ไฟฟ้าคือขีดยาวขีดสั้นนะคะ แทนขั้วบวกขั้วลบนะคะ ถ้าแบบนี้เรียกว่าหนึ่งเซลล์นะคะ ให้นักเรียนจำไว้ด้วยนะคะว่าถ้าเซลล์ไฟฟ้าตั้งแต่สองเซลล์ขึ้นไปเราจะเรียกว่าแบตเตอรี่นะคะ ตั้งแต่สองเซลล์ขึ้นไปเราจะเรียกว่าแบตเตอรี่นะคะ เรามาดูส่วนนี้คือสวิตช์อ่ะฝั่งนี้เรียกว่าสวิตช์ปิดนะคะ สวิตช์ปิดวงจรปิดก็คือหลอดไฟเป็นไง หลอดไฟสว่าง ส่วนสวิตช์เปิดวงจรเปิดเป็นไง หลอดไฟจะดับนะคะ นักเรียนอย่าสับสนนะคะ ต่อไปนะคะก็คืออะไรเนี่ย หลอดไฟนะคะ หลอดไฟส่วนใหญ่จะนิยมใช้แบบนี้นะคะ จะนิยมใช้ฝั่งนี้มากกว่าฝั่งนี้นะคะ ขีดตรงเลยก็คืออะไร สายไฟ ส่วนตัวนี้คือสัญลักษณ์ของมอเตอร์นะคะ ตัว เอ็ม แล้วก็วงกลม แล้วก็ต่อด้วยสายไฟนะคะ ส่วนอันนี้คือออดไฟฟ้า เพิ่มเติมให้อีกสอง สองอันนะคะ คือโวลต์มิเตอร์กับแอมมิเตอร์นะคะ เรียนอย่าลืมลอกลงไปในสมุดของนักเรียนด้วยนะคะอ่ะเรามาดูการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมคืออะไรเอ่ย โจทย์มันก็บอกแล้วใช่ไหมว่าเซลล์ไฟฟ้านักเรียนก็คือ เป็นการเพิ่มเซลล์เข้าไปทีละเซลล์แล้วสังเกตดูความสว่างของหลอดไฟนะคะนักเรียนว่าถ้าเราใส่หนึ่งเซลล์ สองเซลล์ สามเซลล์ และสี่เซลล์เนี่ยความสว่างของหลอดไฟนะคะ มันจะสว่างเพิ่มขึ้นหรือจะสว่างน้อยลง นักเรียนคิดว่ามันน่าจะสว่างเพิ่มขึ้นหรือว่าสว่างลดลงคะ คำตอบก็คือ มันจะสว่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ รูปนี้นะคะก็จะเป็นภาพการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบแบบจริงเลยนะคะ คือที่โรงเรียนเราก็จะมีแบบนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นฐานก้อนเล็กแล้วก็จะมีกระบะฐานด้วยนะคะอ่ะถ้านักเรียนเปิดเทอมเนี่ยเดี๋ยวอาจจะได้ต่อจริงนะคะ เหตุผลทำไมเราเพิ่มเซลล์ไฟฟ้าแล้วหลอดไฟของเราถึงสว่างขึ้น เหตุผลเพราะว่าอะไรเอ่ยนักเรียน การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ เป็นการนำเซลล์ไฟฟ้าหลายๆเซลล์นะคะ มาต่อเรียงกัน ทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยเดินไปในทิศทางเดียวนะคะ โดยให้ขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าเซลล์หนึ่งต่อกับขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้าอีกขั้วหนึ่งนะคะ เรียงต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้มีพลังงานไฟฟ้าในวงจรเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ นักเรียนดูรูปที่หนึ่งมีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์ หนึ่งเซลล์นะคะ พลังงานไฟฟ้าคือหนึ่งเซลล์เท่ากับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะคะ สองเซลล์เท่ากับ สาม โวลต์นะคะ เพราะว่าหนึ่งเซลล์เนี่ยเท่ากับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า ก็จะเท่ากับ สาม โวลต์นะคะ ส่วนสามก้อนพลังงานไฟฟ้าก็คือ สี่จุดห้า โวลต์นะคะ สี่ก้อนพลังงานรวมก็เท่ากับ หก โวลต์นะคะ โดยที่ยิ่งเพิ่มเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยพลังงานรวมในวงจรก็จะยิ่งเพิ่มไปด้วยก็จะเพิ่มไปด้วยนะคะ แล้วก็หลอดไฟเนี่ยก็จะสว่างมากขึ้นด้วยนะคะ เซลล์ไฟฟ้าคืออะไรเอ่ย เซลล์ไฟฟ้านะคะก็คือแหล่งกำเนิดกระแสไฟฟ้าหรือแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้าแบบหนึ่งที่ใช้ปฏิกิริยาเคมีนะคะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าได้นะคะ ซึ่งเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์เนี่ยอาจทำให้กระแสไฟฟ้าไม่เพียงพอกับปริมาณที่เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องการนะคะ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องต่อเซลล์ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อให้มีพลังงานไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นโดยการต่อเซลล์แบบอนุกรมนะคะเซลล์ไฟฟ้าที่พบโดยทั่วไปนะคะมีหลายรูปแบบก็อย่างเช่นเซลล์ไฟฟ้าแบบกระดุมนิยมใช้ในนาฬิกาข้อมือนะคะ เซลล์ไฟฟ้าแบบก้อนมักใช้ในรีโมทคอนโทรลต่างๆนะคะ เซลล์ไฟฟ้าเรียนว่าอันตรายไหมคะ เซลล์ไฟฟ้านะคะเป็นขยะอันตรายนะคะ หากเราเนี่ยใช้หมดแล้วนะคะ เราควรทิ้งในถังขยะเลยไหม ไม่ควรนะคะ เพราะว่าเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นขยะอันตราย เพราะมีส่วนผสมของสารเคมีพวกตะกั่วแคดเมียมนะคะ หากต้องการทิ้งต้องต้องแยกออกจากขยะประเภทอื่นๆนะคะ พร้อมทำสัญลักษณ์บอกว่าเป็นขยะอันตรายนะคะ หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยจะได้นำไปกำจัดอย่างถูกวิธีนะคะ เรามาดูเกร็ดวิทย์น่ารู้นะคะ แหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ มีอยู่หลายชนิด เช่น เซลล์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ ซึ่งถ่านไฟฉายนะคะ ก็จัดเป็นเซลล์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าให้แก่อุปกรณ์ไฟฟ้าหลายชนิดนะคะ อย่างเช่น นาฬิกา ไฟฉาย วิทยุ และเราสามารถนำการต่อเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมนักเรียน ได้ไหม ได้ อย่างเช่นอะไรเอ่ย รีโมทอะไร รีโมทแอร์ใช่ไหม แบตเตอรี่มือถือ แบตโทรศัพท์มือถือ แบตกล้องถ่ายรูป แบตเตอรี่รถยนต์ใช่ไหม รถของเล่น รีโมทเครื่องปรับอากาศนะคะ